ผีเสื้อจ๋า ผีเสื้อจ๋า หนูเป็นอะไรลูก หนูบาดเจ็บหรือเปล่าคะ <laughs> หนูบาดเจ็บหรือเปล่าอันนี้โชว์หน่อยโชว์หน่อยเออมันต้องโชว์สิเป็นผีเสื้อนั่นน่ะ เราจะเรียกว่าผีเสื้อได้ไง เจ็บแน่เลยลูก เป็นอะไรเนาะ เจอผีเสื้อแสนสวยค่ะทุกคน สีน้ำเงินสวยจังเลยเอาไม่ไปด้วย ไม่ไปด้วยดื้ออีก โอ้โหแสนรู้จังเลยลูกขอจับหน่อยได้ไหม ขอจับได้ไหมคะ จับหน่อยได้ไหมคะหนวดยาวหนวดยาวผีเสื้อแสนสวยโอ้ โอ้ดุยดูดิดุยดูเขาให้จับด้วย ให้เล่นหนวดด้วยโอ้หนูหนูบาดเจ็บหรือเปล่าลูก บาดเจ็บหรือเปล่าคะ ผีเสื้อจ๋า ผีเสื้อจ๋า เอา หนูบาดเจ็บเหรอลูกว้ายไปแล้วไม่ไปไม่ไป ไม่ไปด้วยสวยจังเลยผีเสื้อแสนสวย